ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อะไรยังไงมาดามแป้งสั่งสอบด่วนเคสปัญหาคู่ลำปางกับแพร่บอลเมืองไทยลีก โดยกันนี้จากกรณีที่เกิดความวุ่นวายในเกมฟุตบอลเมืองไทยลีกคู่ระหว่างลำปาง FC เปิดบ้านพบกับทางด้านของแพร่ยูไนเต็ดในวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 18:30 น.ณ สนามกีฬาจังหวัดลำปางในครั้งนี้ล่าสุดนายกมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมก็ได้สั่งการเร่งด่วนนะฮะมายังฝ่ายจัดการแข่งขันให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลลีกอาชีพของไทย ทั้งนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกจะดำเนินการสอบถามข้อเท็จจริงไปยังผู้ควบคุมการแข่งขันและก็ทีมงานผู้ตัดสินเพื่อจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนของคณะพิจารณาวินัยมารยาทเพื่อที่จะพิจารณาบทลงโทษต่อไปอย่างเร่งด่วนในขณะนี้ถ้าผมเป็นว่างานนี้งานใหญ่พอสมควรนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปนะว่าดราม่านี้จะเป็นเช่นไรจะจบลงยังไงกันแน่นะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟีฟ่าประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งโลกฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอันดับโลกเป็นยังไงเมื่อสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าทำการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งโลกของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยปรากฏว่าอันดับโลกของไทยหล่นมาอันดับ 1 อันดับนะฮะหล่นจากอันดับที่ 46 ของโลกมารั้งอันดับที่ 17 ของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ประมาณ 1,521 แต้มรั้งอันดับ 3 ของอาเซียนส่วนอันดับ 1 ของอาเซียนเป็นของเวียดนาม คะแนนรวมนั้นสะสมอยู่ที่ประมาณ 1,611 แต้มรั้งอันดับที่ 37 ของโลกในขณะนี้ ซึ่งงานนี้นะผมก็แรงกิ้งนะฮะทางฝั่งเวียดนามก็อยู่อันดับที่ 37 ฟิลิปปินส์อันดับที่ 39 ไทยแลนด์อันดับที่ 47 เมียนมาอันดับที่ 54 ลาวอันดับที่ 92 มาเลเซียอันดับที่ 96 อินโดนีเซียอันดับที่ 104 กัมพูชาอันดับที่ 119 สิงคโปร์อันดับที่ 138 และก็ติมอร์เลสเต้อันดับที่ 159 ในครั้งนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชซาฟริฟเผยแข้งเทพแพ้ในศึก ACL ไม่ส่งผลเกมดวลกับฝั่งบุรีรัมย์นะโดยผู้ช่วยกุนซือแข้งเทพนะฮะเผยการดวลกับทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงซีซั่นนี้จะไม่เหมือนกับช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งซาบรีสายนุ้ยผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทรูแบงคอกเปิดเผยความพร้อมของทีมก่อนจะออกไปเยือนบุรีรัมย์ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาล 2024 นัดที่ 2 โดยทางด้านของทางโค้ชชาริฟนะฮะได้เปิดเผยบอกว่าจากการที่เราบุกไปแพ้บอลถ้วย ECL รอบเพลย์ออฟที่ผ่านมาไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายสักเท่าไหร่นักซึ่งแน่นอนนะว่าเราแพ้ก็จริงแต่รูปเกมในวันนั้นเราสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วอีกทั้งการไปเยือนมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนทั้งการเดินทางรวมถึงการวางแผนทุกอย่างค่อนข้างจะลำบากไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าพี่แบนทัตวันศรีปานก็ชื่นชมนักเตะทุกคนที่ต่อสู้และก็ทำงานอย่างหนักเกือบจะชนะทีมเขาได้แล้วฉะนั้นการที่เราแพ้จุดโทษก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อสภาพจิตใจนักเตะสักเท่าไหร่นักก็เป็นเรื่องของความเสียดายซะมากกว่าในครั้งนี้ โดยการไปเยือนครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งก่อนอย่างแน่นอนเพราะฤดูกาลนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นและเป็นเกมที่ 2 ในครั้งนี้เองด้วยซึ่งความพร้อมของทั้งทรูแบงคอกและก็หรือบุรีรัมย์นะฮะผมเชื่อว่าทั้ง2ทีมก็พร้อมกับเกมนี้เป็นอย่างมากและแน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ต้องวัดแท็กติกรวมไปถึงวิธีการเล่นซึ่งแผนของโค้ชแบนเองก็จะมีความแตกต่างไปจากฤดูกาลก่อนเพราะช่วงซีซั่นก่อนนั้นเรามีความล้าสะสมแต่ว่าครั้งนี้เรามีความพร้อมมากกว่าฤดูกาลก่อนสำหรับการที่จะไปเยือนฝั่งบุรีรัมย์ในเกมนี้ส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอย่างมาดูเอลทอมเบียตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูและก็ยังไม่สามารถจะซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มที่ได้สำหรับเกมนี้กับโอกาสที่จะได้ลงเล่นน่าจะมีน้อยหน่อยในส่วนของลูก้าอาดิชเขากำลังฟื้นฟูร่างกายในเรื่องของความฟิตซึ่งหลังจากที่พบกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์เกมนี้คาดการณ์กันว่าตัวเขาจะกลับมาสอดแทรกได้ในครั้งนี้บ้างฉะนั้นเราต้องดูความพร้อมกันอีกทีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทรูแบงคอกนั้นจะออกไปเยือนฝั่งบุรีรัมย์ในวันที่ 18 สิงหาคม เวลา 19 นาฬิกาณสนามช้างอารีนาในครั้งนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขอเปิดทางด้านของสถิติเจ้าตังหน่อยนะในเกมประเดิมนัดแรกให้กับเรโนฟาเมื่อวันที่ผ่านมาโดยสำหรับทางด้านของสารัชอยู่เย็นเองนะฮะห้องเครื่องดีกรีทีมชาติไทยได้รับโอกาสในการลงสนามนัดแรกให้กับทีมเรโนฟายามากุจิ FC ศึกฟุตบอล J2 ในฤดูกาล 2024 นัดที่ 27 เมื่อวันที่ผ่านมาเกมบุกไปพ่ายฟูจิเอดะ FC 0-3 เกมนี้เจ้าตังมีชื่อบนมานั่งสำรองก่อนจะได้รับโอกาสประเดิมสนามในลีกอาชีพของญี่ปุ่นนัดแรกช่วง 45 นาทีของครึ่งหลังแทนที่โยกิไออิดะตำแหน่งกองกลางส่วนสถานการณ์ในลีกของทีมเรโนฟายามากุจิ FC แข่งทั้งสิ้น 27 นัดชนะไป 13 นะฮะเสมอ 5 แพ้ไป 9 มีทั้งหมด 44 แต้มรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนโดยสถิติของสารัชอยู่เย็นในเกมดวลกับฟูจิเอดะ FC มีดังต่อไปนี้ลงเล่น 45 นาทีในครึ่งหลังผ่านบอลทั้งหมด 43 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 38 ครั้งสะบัดบอลทั้งหมด 47 ครั้งครอสบอล 2 ครั้งวางบอลยาว 1 ครั้งดวลชนะบนพื้น 1 ครั้งดวลชนะกลางอากาศ 2 ครั้งบล็อกลูกยิง 1 ครั้งเข้าแย่งบอลจากคู่แข่ง 2 ครั้งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเรโนฟายามากุจิจะออกไปเยือนซากาดุสึในศึกเอ็มเพอเรอร์คัพ 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย วันพุธที่ 11 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย เป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจ และก็ไปเชียร์เจ้าตังสารัชอยู่เย็นกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้อดิศักดิ์รับดีใจทำประตูช่วยเกษตรศาสตร์ประเดิมคว้าชัยนัดแรก โดยกองหน้าทีมชาติไทยของทัพนาคามรกตนะฮะพอใจกับผลงานหลังช่วยทีมประเดิมชัยชนะนัดแรกในศึกไทยลีก 2 โดยอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าในวัย 33 ปี เผยหลังเกมช่วยเกษตรศาสตร์ FC บุกไปชนะจันทบุรี FC 2-1 ในศึกเมืองไทยลีกนัดที่ 2 ฤดูกาล 2024 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวเกษตรศาสตร์ FC ได้ประตูจากอดิศักดิ์ไกรษรนาทีที่ 15 และก็สตีเวนบรองจิลนาทีที่ 36 ส่วนทางด้านของจันทบุรี FC ได้ประตูจากทางด้านของยศศักดิ์ชาวนะที่ทำเข้าประตูตัวเองไปนาทีที่ 21 หลังจบเกมอดิศักดิ์ได้เปิดเผยบอกว่าผมก็รู้สึกดีใจครับสำหรับเกมวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่มีส่วนสำคัญช่วยให้เกษตรศาสตร์ FC สามารถคว้า 3 แต้มรวมไปถึงแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์พวกเราถึงสนามดังนั้นผมจึงอยากจะขอบคุณแฟนบอลเป็นอย่างมากในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกไทยลีก 2 นัดต่อไปของเกษตรศาสตร์ FC จะเปิดสนามอินทรีจันทสถิตนะฮะต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC วันที่ 25 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงงานนี้กวางซ่งนะฮะแบโผ30 แข้งพร้อมเบอร์ลุยศึกซีซั่น 2024 นะโดยทัพกวางซ่งเผยรายชื่อพร้อมกับเบอร์เสื้อของเหล่าขุนพลที่จะลุยในช่วงซีซั่นใหม่โดยสิงห์เชียงรายประกาศ 30 รายชื่อพร้อมกับหมายเลขเสื้อของนักเตะที่จะลงแข่งขันในฤดูกาล 2024 โดยรายชื่อขุนพลทัพกวางซ่งนะฮะหมายเลขเสื้อทั้ง 30 รายบินต่อไปนี้เบอร์ 1 นั้นก็คืออภิรักษ์บรวงศ์เบอร์ 2 เป็นบรรพกิจกิจ พรหมณี เบอร์ 3 เป็นธนศักดิ์ศรีใสเบอร์ 4 เป็นปิยพงษ์ผานิชยกุลเบอร์ 5 เป็นอีจุงมูเบอร์ 6 เป็นวิกเตอร์โอลิเวราเบอร์ 7 เป็นเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์เบอร์ 8 เป็นฮาฟมาซาโดดีแอสเบอร์ 9 เป็นชิชนกชัยแสนสุรินทร์เบอร์ 10 เป็นโรริกวินโจเบอร์ 11 เป็นคาร์ลอสอีฟีเบอร์ 13 เป็นพัดสร้อยมาลัยเบอร์ 15 เป็นสันติภาพแย้มแสนเบอร์ 17 เป็นจอนาตาแวซูราเบอร์ 18 เป็นถัวเฉียนวี่เบอร์ 19 เป็นเกียรติพงษ์อุดมเบอร์ 20 เป็นทัศดนัยใจหานเบอร์ 21 เป็นสุรดิตปาเตเบอร์ 27 เป็นอดิศรภูมิชาติเบอร์ 29 เป็นอติคุณมีท้วมเบอร์ 30 เป็นสุริยาสิงห์มุ้ยเบอร์ 32 เป็นบนตรีพรหมสวัสดิ์เบอร์ 37 เป็นของอดุรุชาโพคงเบอร์ 39 เป็นฟารุชปาตีเบอร์ 40 เป็นชินวัตรประจวบมอนเบอร์ 50 เป็นองศาสิงห์ทองเบอร์ 55 เป็นธนวัฒน์พิมพ์โยธาเบอร์ 77 เป็นวินเนียงตุง เบอร์ 88 เป็นแฮร์รี่สจวตและเบอร์ 99 เป็นสิทธิโชติกันหนูสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของสิงห์เชียงรายจะออกไปเยือนการท่าเรือ FC วันที่ 19 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ